Happiness 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงความสวยสร้างเรื่องของไอรีนจาก Red Velvet นะครับในตอนนี้เนี่ยไอรีนเขาสร้างเรื่องอีกแล้ว รูปภาพของไอรีนหรือว่าเรื่องราวของไอรีนนะครับจากงาน Genie Music Award ที่จัดขึ้น และก็สาวๆ Red Velvet เนี่ยได้ขึ้นแสดงพร้อมกับได้รับรางวัลจากงานประกาศรางวัลครั้งนี้ของทาง Genie นะครับในตอนนี้เนี่ยกำลังกลายเป็นประเด็นร้อนเป็นประเด็นฮอตเลยในเหวยปอซึ่งรูปภาพของไอรีนนะครับกำลังเป็นประเด็นจากการค้นหาที่มาแรงมากๆเลย เป็นคอนเซปต์หรือว่าเป็นหัวข้อนะครับของวงการบันเทิง ขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 7 เลยนะครับแล้วก็มียอดวิวที่เข้าไปรับชม หรือว่ากำลัง search หาเนี่ยอยู่ที่ 18 ล้านกว่าวิวเลยนะครับทุกคนสำหรับความสวยของไอรีนที่สร้างเรื่องมากๆในตอนนี้จากภาพนะครับที่ถ่ายได้จากงาน Music Award ของทางจินนี่นั่นเอง สวยสร้างเรื่องอีกแล้วนะครับไอรีนของเรานั้นเนี่ยหรือว่าพี่เบของเราลัฟวี่นั้นเขาสวยจนเป็นเรื่องเป็นราวทำให้คนเนี่ยหลงเสน่ห์แล้วก็ตกหลุมรักกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับความ visual แบบว่า I'm original visual มากๆ เมื่อพูดถึงงาน Genie Music Awards นะครับ Red Velvet ของเรานั้นเนี่ยก็ได้รับรางวัลจากงานครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับมาถึง 2 สาขารางวัลกันเลย นั่นก็คือ Best Music Video นะครับจากเพลง Feel My Rhythm และก็ The Performing Artist Female นะครับ Red Velvet เนี่ยสามารถคว้ามาได้ 2 รางวัลจากงานประกาศรางวัล Genie Music Awards 2022 สมมงมากๆเลยนะครับเราลัฟวี่ทุกคนอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ 2 รางวัลนี้ที่ Red Velvet นั้นสามารถคว้ามาได้นะครับก็มารอดูกันต่อไปว่างานประกาศรางวัลอื่นๆเนี่ย Red Velvet ของเรานั้นจะสามารถคว้ารางวัลไหนมาได้เพิ่มเติมอีก ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ Red Velvet เนี่ยในตอนนี้ได้มีการปล่อย story ใหม่นะครับสำหรับการ comeback นั่นก็คือ SMCU หรือว่า SM Culture Universe Red Velvet The Story of ReVe นะครับ ใครที่เป็นลัฟวี่เนี่ยก็ต้องรู้ดีนะครับว่า ReVe เนี่ยคืออะไร และในตอนนี้เนี่ยทาง SM นะครับเขาก็ได้ปล่อย story ของ ReVe ออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันแล้วใน IG นะครับ เป็น comic ที่สวยงามมากๆ ภาพสวยทุกอย่างเล่าเรื่องมาได้ดีมากๆนะครับเล่าเรื่องมาตั้งแต่เริ่ม MV แรก MV Debut ของ Red Velvet ไปจนจบ part แรกนะครับใน MV ของเพลง One of These Nights นะครับ ความเป็นมาของน้องหมีสีชมพูนะครับใน MV เพลงเดบิวต์อย่าง Happiness หากใครอยากติดตามเนี่ยก็สามารถไปติดตามเรื่องราวของ ReVe ได้เลยนะครับ ที่ IG Official วงนะครับของ Red Velvet นั่นเอง บอกเลยว่าภาพสวยมากเล่าเรื่องได้ดีมากๆเลย วางคอนเซปต์มาตั้งแต่แรกได้ดีมากๆเลยนะครับ ขอชื่นชม Red Velvet ใน Queen of Concept แล้วก็ต้องชื่นชม SM นะครับที่ปูทางแล้วก็สานต่อเรื่องราวตั้งแต่แรกมาจนถึงในตอนนี้เนี่ยได้ดีมากๆเลย เรื่องงาน art ต่างๆเนี่ยต้องยอมใจ SM เขาจริงๆนะครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Red Velvet นะครับให้ทุกคนได้ติดตามกันยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับสาวๆ Red Velvet กันด้วยนะครับจะ comeback แล้วพฤศจิกายนวันที่ 28 ที่จะถึงนี้นะครับยังไงก็อย่าลืม support สาวๆ Red Velvet กันเยอะๆนะครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ안녕.